สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel On The Lolh นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงอุปกรณ์การถ่ายวิดีโอถ่ายภาพสำหรับการขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวออกทริปผมนะครับ เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆสอบถามมาว่าใช้อะไรถ่าย ในการออกทริปนะครับ ว่าใช้อะไรบ้างนะครับ จะมาพูดถึงตัวแรกนะครับ ตัวแรกนี้ก็ ซื้อมานานแล้วแหละ น่าจะ 3 ปีได้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น gopro 10 แล้วก็ใส่แบต Enduro ตัวนี้สีขาวน่าจะของ gopro 11 นะฮะถ้าจำไม่ผิด อุปกรณ์ก็จะมี Media Mod นะครับ Media Mod ตัวนี้มีไว้ต่อไมโครโฟนนะครับ เพราะว่าจะเสียบ 3.5 เลยก็ไม่ได้ หรือเสียบ USB-C เลยก็ไม่ได้ สอดเข้าไปง่ายๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝา สิ่งหนึ่งนะครับที่ผม กำลังชอบเลยตอนนี้คือ ND filter นะครับ ตัวนี้เป็นของ Telesin นะครับ จะมี CPL นะครับ ไล่จาก CPL แล้วก็ ND8 ND16 ND32 นะครับ ก็ถ้าแดดจัดๆนี้ผมก็จะใช้ ND filter เบอร์ 32 นะครับ ผมจะตั้งค่าความละเอียดนะที่ 4K 30 frame rate หรือไม่ก็ 25 frame rate นะครับ สังเกตหลอดไฟจากด้านหลังผมก็ได้นะ ผมลองตั้ง NTSC 30 frame rate แล้วมันกระพริบนะครับ ในคลิปนี้ผมก็เลยตั้งเป็นแบบ PAL 25 frame rate นะครับ นี่ใส่ ND เข้าไปแล้วมันก็จะดำลงนะครับหน้าเลนส์แล้วก็ถ้าใส่หมวกกันน็อกแบบเปิดหน้านะครับ ผมก็จะใช้ตัวคล้องตัวนี้นะครับ คล้องคอ แล้วมันก็จะมีแบบแม่เหล็กนะครับ แบบปลดเร็ว แล้วก็ติดกล้องไว้ตรงนี้นะครับ GoPro ตัวนี้ก็ มีเมม 128 2 ตัวนะครับ ก็เพียงพอ สำหรับการออกทริปนะครับ ND ตัวนี้ก็เป็นของ Telesin เหมือนกันนะครับ สายคล้องคอตัวนี้ก็เป็นของ Telesin เหมือนกัน ทีนี้ GoPro ผ่านไปนะครับ แล้วเวลาขี่รถที่ดูเหมือนว่ามีคนถ่ายให้นะครับ ผมก็จะใช้ Insta360 นะครับ ตัวนี้เป็น 1X2 นะครับ ออกมาหลายปีแล้ว น่าจะ 3-4 ปีได้แล้วมั้ง แล้วก็ใช้กับไม้ของเขานะครับ เป็นไม้ล่องหน นี่นะไม้ของเขาเป็น insta360 เหมือนกัน ก็จะยาวประมาณ ไม่ถึงเมตรนะครับ น่าจะ 80-90 เซนได้ ก็เวลาขี่ก็จะยื่นออกไปนะครับ ออกไปข้างรถบ้าง ออกไปท้ายรถบ้าง ออกไปหน้ารถบ้างนะครับ ก็ไม้ตัวนี้ก็จะไม่ติดมาในวิดีโอเรานะครับ หลังๆผมก็จะไม่ค่อยได้ใช้แบบที่มันเป็นรูปโลกนะครับ เพราะว่าหลายคนดูแล้วมันเหมือนว่าเวียนหัวนะครับ ผมก็จะใช้เป็นมุมเฉพาะเจาะจงไป บางมุมนะครับ ถ้าเป็นรูปโลกเลยก็แปลกตาก็จริงครับ แต่ว่าเล่นบ่อยๆ มันก็จะดูเวียนหัวนิดนึง ตัวนี้ก็ ถ่ายได้ 5.7K 30 frame rate แต่ 5.7 ที่แบ่งครึ่งนะครับ พอ Export มาผมก็ Export ได้แค่ 1080 ตัวนี้รู้สึกจะออก 1x5 มาแล้วมั้ง ตัวนั้นน่าจะ work ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ก็ไม่ใช่ของผมนะครับ ยืมของพี่มา พี่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แล้วก็ที่ถ่ายอยู่ตอนนี้คือ fujifilm X-T2 นะครับ ติดกับเลนส์ 7artisans 35mm f1.4 ตัวนี้เลนส์ตัวนี้เพิ่งออกใหม่มาเมื่อเดือนเมษายนนะครับ 2568 นี่เอง เพิ่งแกะกล่องไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ทีนี้ก็เลยมาลองเรื่อง auto focus ของเลนส์ตัวนี้นะครับ ความสามารถในการโฟกัสไม่ได้ขึ้นอยู่กับเลนส์อย่างเดียวนะครับ ขึ้นอยู่กับ body กล้องด้วย xt2 ตัวนี้น่าจะออกมาน่าจะได้ 10 ปีแล้วนะ แต่จริงๆก็ถ่าย 4K ได้ที่ 30 frame rate เลนส์ที่ใช้ในคลิปที่เพื่อนๆถามมานะ ที่ไปนายแห้วนะ ที่ขับ Y80 ไปทริปแรก ที่ไปวัดศรีโพชัยงานแห่ต้นดอกไม้ก็ใช้เลนส์ตัวนี้นะครับ 18mm f2 เป็นเลนส์สว่างตอนกลางคืนก็ โอเคนะ ถ่ายเก็บบรรยากาศวัด จะมีอีกตัวหนึ่งก็เป็นเลนส์ ttartisans นะครับ ตัวนี้ 50mm f1.2 เลนส์ตัวนี้ผมถ่ายในทริปไปเที่ยวเมืองเลยนะครับ ขี่ไทเกอร์ CX 125 ไป ตอนที่นั่งกินหมูกระทะนะครับ แล้วก็นั่งเล่นกีตาร์กันนะ ก็ใช้เลนส์ตัวนี้ ส่วนมากผมจะ fix speed แล้วก็ล็อก ISO ล็อก F ไว้ การที่เราจะเปิดวิดีโอที่ f 1.2 หรือ 1.4 ผมก็ต้องใช้ ND filter นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ variable นะครับ ถ้าหมุนไปนี่ก็มืดเห็นไหมครับ มันจะมองไม่ทะลุเป็นมืดๆหมุนไปอีกทีก็จะสว่างขึ้น อันนี้ก็จะมองทะลุเห็นจมูกแล้วนะ ตัวนี้แบบปรับได้นะครับ ก็ทั้งกล้องทั้ง action cam ผมก็จะใช้ ND filter ทั้งหมดนะครับ ใช้ ND filter ช่วยในการเปิด F กว้างได้ แล้วก็สำหรับ GoPro ถามว่าใช้ทำไม ผมอยากให้ movement มันมีแบบ motion blur นะครับ เดี๋ยวผมลองเทียบวิดีโอระหว่างใส่ ND filter นะ แล้วก็ระหว่างใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับ อีกตัวหนึ่งสำหรับแบบว่าอยากถ่ายเร็วๆนะ ผมก็ใช้ iPhone 12 mini นะครับ อันนี้ก็หลายปีแล้วมันก็ยังโอเคอยู่ แต่สุขภาพแบตก็เริ่มไปแล้วนะ ก็ยังแบบควักออกมาแล้วถ่ายได้เลยอะไรเงี้ยก็สะดวกดีนะครับ ก็ทีนี้ก็ขาดไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นไมค์นะครับไมโครโฟนตัวนี้ใช้ของ Saramonic นะครับ ตัวนี้ Saramonic น่าจะเป็น B-Link 500 นะ ช่องของผมนะครับมันเป็นช่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยว บางทีเพื่อนๆอาจจะเข้ามาดูเป็นคลิปแรก อาจจะงงนะว่าช่องผมทำเกี่ยวกับอะไร บางทีผมก็ทำเกี่ยวกับอุปกรณ์หรือสิ่งที่ผมซื้อมาใช้เอง อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับบอกไปก่อน อย่างผมซื้อตัว Smart Gauge OBD2 มาติดในรถ Mitsubishi Mirage นะครับเพราะว่า Mirage ผมมันไม่มีตัวหน้าปัดมันไม่มีตัววัดอุณหภูมิความร้อนนะครับ มันจะมีแค่สีเขียวแล้วก็สีแดงคือเครื่องเย็นหรือเครื่องร้อน ทีนี้ผมก็เลยอยากรู้ว่าอุณหภูมิในหม้อน้ำนี่คือมันเป็นการเตือนก่อนที่ เครื่องมันจะน็อกนะผมก็เลยซื้อมาใส่พอซื้อมาใส่แล้วทีนี้เพื่อนๆอาจจะติดตามจากคลิปนั้นไงอาจจะแบบว่าผมมีอะไรเกี่ยวกับรถยนต์ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าช่องผมมันเป็นช่องท่องเที่ยวแต่ว่าอุปกรณ์ตอนนั้นผมคือซื้อมาใช้เองแล้วเห็นว่ามันโอเคก็เลยถ่ายคลิปมาแชร์ในกลุ่ม Facebook นะครับก็ให้เพื่อนๆเขาเป็นประโยชน์เขาก็ได้ดูกันนะเผื่อบางทีเพื่อนๆเขาถามว่าไฟเครื่องโชว์อย่างนี้นะครับตัว Smart Gauge ตัวนี้มันสามารถสแกนแล้วก็มันจะโชว์โค้ดขึ้นมาแล้วก็เอาโค้ดตัวนั้นมา search ดูนะครับว่าเป็นที่ตัวไหนส่วนมากที่มิราจไฟเครื่องโชว์นี่ก็จะเป็นตัวออกซิเจนเซนเซอร์นะครับเวลาขี่ลุยน้ำหรือว่าขี่ตากฝนหนักๆตัวนี้ไฟเครื่องก็จะโชว์ตอนแรกผมก็ตกใจนะว่าอาจจะเข้าศูนย์หรือเปล่าหรือว่าต้องไปให้เขาเช็คโค้ดลบโค้ดหรือว่าแก้ไขอะไรหรือเปล่าก็ได้ข้อมูลจากในกลุ่ม Facebook นี่แหละว่ามันเป็นออกซิเจนเซนเซอร์ก็ไม่เป็นไรถ้าอาจจะจอดตากแดดไว้บางทีมันก็หายเองได้นะครับทีนี้ผมก็เลยซื้อตัวนี้ดีกว่าเพราะว่ามันสามารถสแกนโค้ดได้เคลียร์โค้ดได้นะครับประมาณนี้นะครับบางทีผมก็จะซ่อมรถมิราจเองเมื่อกี้ก็เพิ่งหัดเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเองนะครับถอดไส้กรองน้ำมันเครื่องเองเปลี่ยนกรองอากาศเปลี่ยนกรองแอร์เองเพื่อนๆอาจจะงงๆถ้าเพื่อนๆกดติดตามเรื่องการขับขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ
เมื่อกี้พูดยาวเกิน 10 นาทีนะครับกล้อง xt2 ตัวนี้มันจะตัดทุก 10 นาทีนะก็น่าจะเป็นเรื่องการ save เรื่องความร้อนด้วยมั้งปกติผมมีแบตเตอรี่ grip แท้นะครับแต่ผมไม่ได้ใส่มาเพราะว่าเวลาไปเที่ยวนี้มันจะหนาขึ้นมานะครับตรงข้างล่างแล้วมันจะใส่แบตเตอรี่ได้ทั้งหมด 3 ก้อนมันจะเพิ่มระยะเวลาในการถ่ายวิดีโอได้ครั้งละ 30 นาทีนะผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็น grip มือแทนของไมกี้นะครับมันจะได้เล็กลงแล้วก็ใส่ในกระเป๋า Gravity Move ตัวนี้ได้นะเวลาไปเที่ยวเมื่อก่อนนะผมก็มีโดรนนะครับช่วงแรกๆที่เล่นกัน เป็น DJI Spark นะผมว่ามันค่าประกันภัยมันเริ่มแพงขึ้นด้วยอายุโดรนที่มันเก่านะในการซื้อโดรนอันดับแรกเราต้องไปลงทะเบียนที่กสทช.นะอันดับที่2เราก็ต้องทำประกันภัยนะครับวงเงิน1ล้านบาทก็ถ้าเป็นโดรนรุ่นใหม่ๆนี่ก็น่าจะพันต้นๆนะประกันภัยนี่คือทำปีต่อปีนะพอทำประกันภัยเสร็จแล้วก็ไปขอใบอนุญาตจากกรมการบินพลเรือนนะครับอันนี้ก็ต่ออายุทุก2ปีนะครับผมก็ว่า มันค่อนข้างจะยุ่งยากนะผมก็ใช้มาต่ออายุมา4ปีแล้วแหละทีนี้ผมก็เลยขายทิ้งไปนะเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ตอนนั้นก็ใช้ Forza 300 มันก็ขับได้พอได้บังคับได้นะเพราะว่ามันปล่อยมือซ้ายได้ทีนี้พอผมขาย Forza 300 ไปแล้วก็มีแต่รถมีคลัตช์นะครับช่วงนั้นก็ขี่ Tiger CX 125 ก็มีคลัตช์มือนะแล้วก็ MX 125 ก็มีคลัตช์มือ แล้วก็มี Suzuki One Van ก็มีคลัตช์มือทีนี้ผมก็เลยไม่ค่อยถนัดที่จะให้มันบินตามโดยการใช้ Active Track ให้มันบินตามนะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ